สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้มาต่อกับครูเปิ้ลจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ เรายังอยู่เรื่องการหารเหมือนเดิมค่ะ แต่จากครั้งที่แล้วนะคะ เราหารตัวตั้งแค่สองหลัก วันนี้เราจะเพิ่มเป็นตัวตั้งสามหลักนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ว่าใช้วิธีการเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ การหารที่ตัวตั้งเป็นจำนวนสามหลักและตัวหารเป็นจำนวนหนึ่งหลักนะคะ วิธีการก็จะเหมือนกับการหารตัวตั้งสองหลักจากครั้งที่แล้วนะคะ แค่มันเพิ่มหลักขึ้นมาแค่นั้นเองค่ะ น้องดูตัวอย่างนะคะ ครูมีขนมอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ชิ้น แบ่งให้นักเรียนสี่คน คนละเท่าๆกัน จะได้คนละกี่ชิ้น เห็นไหมคะ รู้ได้ยังไงว่ามันใช้การหาร ครูฝึกให้หนูสังเกตคำว่าแบ่งเท่าๆกันใช่ไหมคะ ถ้าเป็นการแบ่งออกเท่าๆกัน แสดงว่ามันน่าจะใช้การหารแน่ๆ เพราะถ้าแบ่งแล้วค่ามันต้องน้อยลงค่ะ อ่ะ น้องมาดูนะคะ ดูจากรูปภาพนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หารด้วยสี่ น้องดูนะคะ การหาคำตอบว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หารด้วยสี่ เท่ากับเท่าไหร่ เป็นการหาขนมที่นักเรียนแต่ละคนได้รับนะคะ เริ่มจากน้องดูตารางนะคะ ตารางนะ หนึ่งร้อย เห็นไหมคะ ในตารางรูปภาพนะคะ หนึ่งร้อย กับอีกสองแถวก็คือสองสิบ จากรูปนะคะ ก็จะได้เป็นสิบสองสิบ เห็นไหมคะ และก็กับอีกสี่นะคะ เมื่อเราเอามาแบ่งน้องดูแบ่งออก จากที่เป็นแผ่นใหญ่ๆแผ่นนี้นะคะ เราเอามาแบ่งออกน้องดูนะคะ เราจะได้เป็นแถวเล็กๆมาอีกสิบแถวรวมกับอีกสองเป็นสิบสอง นั่นหมายความว่าเป็นสิบสองสิบ เห็นไหมคะ กับเหลืออีกสี่หน่วยเมื่อแบ่งขนมหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ชิ้นให้เด็กนักเรียนสี่คนคนละเท่าๆกัน น้องดูนะคะ ครูก็จะแบ่งออกมาเป็นสี่เห็นไหมคะ สี่สีสี่คนเลยนะคะ คนละหนึ่งสีน้องดูนะ แต่ละสีเห็นไหมคะ จากสิบสอง สิบสอง สิบนะคะ เราจะได้คนละสามแถวเห็นไหมคะ สามแถวก็คือสามสิบ และสี่ที่เหลือก็มาคนละหนึ่งหน่วยเห็นไหมคะ รวมเป็นสามสิบกับหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดนะคะ อ่า น้องไปดูต่อนะคะ อันนี้แยกให้หนูเห็นจากรูปภาพนะคะ จะได้เห็นชัดเจนยิ่งขึ้นนะ สรุปว่านักเรียนจะได้ขนมคนละสามสิบเอ็ดชิ้นนะคะ จากเราแยกจากรูปภาพนะคะ ไปดูใหม่นะคะ น้องดูนะ ทีนี้อีกวิธีการหนึ่งที่เราจะสามารถหาคำตอบได้ ก็คือใช้วิธีการหารยาวค่ะหารยาวเป็นยังไง อ่ะ มาดูเครื่องหมายหารยาว นี่คือเครื่องหมายหารยาวนะคะ หารยาวจะไม่ง่ายคือหารยาวจะมีหลังคาด้านบน ลองดูนะคะ และตัวหารจะอยู่ด้านหน้า ด้านในจะเป็นตัวตั้ง เห็นไหมคะ แสดงว่าด้านในเครื่องหมายจะต้องมีค่ามากกว่าตัวที่อยู่นอกเครื่องหมายเสมอนะคะ การหารตัวตั้งจะต้องมีค่ามากกว่าเสมอนะ อ่ะ มาดูวิธีการหารค่ะ เราจะหาคำตอบได้ยังไง สี่ หารสิบสองหรือสิบสองหารด้วยสี่ก็คือเราใช้วิธีการคูณมาช่วยไงคะน้องดูนะคะเราก็ดูว่าสี่คูณด้วยอะไรได้สิบสอง สี่คูณสาม ได้สิบสองน้องก็ใส่สามซึ่งเป็นผลลัพธ์ตัวแดงๆไว้ด้านบนนะคะน้องดูนะตัวแดงๆที่ครูใส่ให้คือผลลัพธ์นะคะสี่คูณสามเท่ากับสิบสองพอดีเลยเห็นไหมคะ เราต้องเอาสิบสองลบสิบสองแต่นี่มันได้ศูนย์ สิบสองลบสิบสองก็คือหมดพอดีน้องก็ไม่ต้องใส่อะไรเลย แล้วก็ดึงหลักถัดไปลงมาค่ะอ่าเอาสี่ลงมาสี่คูณอะไรแล้วได้สี่ สี่คูณหนึ่งได้เท่ากับสี่เห็นไหมคะน้องต้องใส่ผลคูณข้างล่างไว้ด้วยนะคะสี่ลบออกด้วยสี่ก็เท่ากับศูนย์ ศูนย์ตัวนี้บ่งบอกอะไรเรา ศูนย์ตัวนี้ มันมีความหมายว่ายังไง ศูนย์นี้บ่งบอกให้เรารู้ว่าการหารของเราไม่เหลือเศษหรือเป็นการหารแบบลงตัวนั่นเองค่ะ น้องมาดูวิธีการคิดนะคะ วิธีการคิดแบบละเอียดนะ ดูเลยค่ะสี่หารหนึ่งอ่าน้องดูนะคะเขาบอกว่าสี่หารหนึ่งในหลักร้อยอ่ะสี่หารหนึ่ง หนึ่งมันน้อยกว่าสี่หารไม่ได้แน่ๆกระจายเป็น สิบรวมกับสองที่เหลือข้างข้างหลังเลยนะคะเวลาเราหารเราต้องหารจากด้านหน้านะคะสี่หารหนึ่งไม่ได้แน่ๆหนึ่งเป็นตัวตั้งน้อยกว่าถัดไปอีกหนึ่งหลักเลยค่ะกลายเป็นสิบสอง สี่คูณอะไรแล้ว ได้สิบสอง แต่สิบสองในที่นี้ก็คือสิบสอง สิบไงคะเพราะงั้นสี่คูณสามสิบ ถึงจะได้สิบสอง สิบก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเห็นไหมคะ ต่อไปสี่ หารสิบสองก็จะได้สามสิบเห็นไหมคะนี่คือเขาสรุปให้มานะคะต่อไปค่ะสี่ หารกันแล้วนะคะหารแล้วนะน้องดูนะลบกันเหลือสี่แล้วนะคะต่อไป น้องดูจากฝั่งซ้ายก็ได้ค่ะลูกเนี่ยคล้ายๆกันเลยค่ะแค่เขาแจกแจงรายละเอียดมานะคะ สี่คูณอะไรแล้วได้สี่ก็คือสี่คูณหนึ่งเห็นไหมคะได้สี่หนูก็ใส่ผลคูณตรงนี้และเอามาลบกันก็คือเหลือศูนย์เหมือนเดิมค่ะแค่อันนี้คือเขา แจกแจงมาให้เห็นอย่างละเอียดแค่นั้นเองค่ะ ก็จะได้เท่ากับสามสิบพอเรามาคูณหลักหน่วยได้หนึ่งก็เอาสามสิบบวกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดก็สรุปผลคูณก็ยังผลหารก็ยังเท่ากันนะคะคือสามสิบเอ็ดเป็นการหารแบบลงตัวก็คือมีเศษเท่ากับศูนย์นะคะ ไปดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะเพื่อจะเข้าใจยิ่งขึ้นนะคะน้องดูการหารสั้นก่อนนะ หารสั้นเครื่องหมายหารสั้นเป็นยังไงเครื่องหมายหารสั้นก็คล้ายๆกับหารยาวต่างกันแค่หารยาวหลังคาข้างบนเห็นไหมคะแต่หารสั้นจะมีลงมาเป็นพื้นด้านล่างแทน เส้นด้านล่างแสดงว่าคำตอบก็ต้องอยู่ด้านล่างนะคะ ถ้าเป็นหลังคาด้านบนเส้นอยู่ด้านบนคำตอบก็ต้องอยู่ด้านบนน้องดูนะคะวิธีการก็คือเหมือนเดิมค่ะสี่คูณอะไรได้สิบสอง สี่คูณสามได้สิบสองเห็นไหมคะสิบสองก็หมดไปสี่คูณอะไรได้สี่ สี่คูณหนึ่งได้สี่ตอบสามสิบเอ็ดเท่ากันเลยหารสั้นง่ายมากเราใช้วิธีการคิดเช่นเดียวกันกับหารยาวค่ะแต่เราไม่ต้องแสดงขั้นตอนของการหารแค่นั้นเอง ถ้าหารยาวเราต้องแสดงขั้นตอนของการหารอย่างละเอียดแต่หารสั้น น้องดูสิคะแค่สี่คูณอะไรได้สิบสองอ่ะสี่ สาม สิบสองหมดไปเลยเห็นไหมคะเราก็มาดูสี่ตัวหลังสี่คูณอะไรได้สี่ สี่คูณหนึ่งได้สี่เห็นไหมคะเป็นสามสิบเอ็ดแค่นี้จบเลยค่ะ อ่ะมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะคะอีกสักหนึ่งโจทย์นะ สองร้อยเจ็ดหารด้วยเก้า สองร้อยเจ็ดหารด้วยเก้ามาดูวิธีการหารยาวค่ะตั้งเหมือนเดิมเลยเห็นไหมคะหารยาวขีดอยู่ด้านบนคำตอบใส่ด้านบน ลองดูนะคะตัว ตัวตั้งอยู่ด้านใน ตัวหารอยู่ด้านนอก เก้าคูณอะไรแล้วได้ยี่สิบน้องดูสิคะหลักร้อยนะคะเพราะว่าเก้าหารสองไม่ได้แน่ๆสองมันน้อยกว่าเก้าเพราะงั้นหนูถัดมาอีกหนึ่งหลักกลายเป็นยี่สิบเลยเห็นไหมคะ เก้าคูณอะไรยี่สิบไม่มีแน่ๆค่ะเอาใกล้เคียงค่ะใกล้เคียงแต่ไม่เกิน ใกล้เคียงแต่ไม่เกินตัวตั้งนะคะต้องไม่เกินตัวตั้งนะเพราะงั้นใกล้เคียงสุดของเราก็คือเก้าคูณสองค่ะเก้าคูณสองได้เท่ากับสิบแปดเห็นไหมคะลบกันเหลือสองดึงเจ็ดลงมาใส่ด้านหลังสองที่เหลือค่ะกลายเป็นยี่สิบเจ็ดเห็นไหมคะเก้าคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ด เก้าคูณสามได้ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมคะใส่สามใส่ผลคูณด้านล่างด้วยยี่สิบเจ็ด แล้วก็ลบกันเหมือนเดิมค่ะแต่ละหลักหนูต้องเอามาลบกันเสมอนะคะ ได้ผลคูณเท่าไหร่แล้วเอามาลบกันค่ะเหลือศูนย์อ่ะศูนย์ตัวนี้บ่งบอกอะไรบ่งบอกว่าเป็นการหารลงตัวไม่เหลือเศษนะคะ มาดูหารสั้น หารสั้นคำตอบย่อมได้เหมือนหารยาวแน่ๆแต่วิธีการอ่ะน้องดูเก้าคูณอะไรได้ยี่สิบ เก้าใกล้เคียงสุดก็คือเก้า สอง สิบแปดเห็นไหมคะสิบแปด เหลือสองใช่ไหมเอาสองไปไว้หน้าเจ็ดก็ได้ค่ะสอง สองไว้หน้าเจ็ดนะไม่ได้เอาไปบวกนะคะ เหลือเศษสองเอาไปไว้หน้าเจ็ดก็กลายเป็นยี่สิบเจ็ด เก้าคูณอะไรได้ยี่สิบเจ็ด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดเห็นไหมคะใช้วิธีการเดียวกันเลยงั้นข้อนี้คำตอบของเราคือยี่สิบสามค่ะ ตรวจคำตอบ ใช้วิธีการหารหาคำตอบตรวจคำตอบใช้การคูณค่ะ ลองดูนะคะก็เอายี่สิบสาม คูณด้วย ตัวหารก็คือเก้าเห็นไหมคะผลหารคูณตัวหารได้เท่ากับตัวตั้งสองร้อยเจ็ดแสดงว่าคำตอบของเราถูกต้องค่ะ วันนี้ให้น้องกลับไปทบทวนเรื่องการหารด้วยนะคะ แล้วฝึกทำแบบฝึกเยอะๆนะคะจะได้ทำได้สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ